อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน อ่า วันนี้ผมจะมาบอก เกี่ยวกับเรื่องวิชาเซียนนะ ว่าคนเขาใช้การ์ดใบไหน ใช้ทำอะไรกันบ้าง <coughs> อืม อ่า อันนี้มาเริ่มดูของผมก่อนเลยนะ อันนี้ที่ผมใช้ก็คือฝนเลือดนะ ฝนเลือดนี่เหมาะสำหรับการลงตีบอสแบบเอา damage เปอร์เซ็นต์ damage เยอะๆนะ อ่า อันนี้ก็ตีบอส ตีบอสนะ หรือก็ผ่านด่านด้วยก็ได้ การโจมตีแต่ละครั้งจะพ่วง damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เป้าหมาย ปัจจุบันของเป้าหมายนะ อืม เลือดยิ่งศัตรูเลือดมากเรายิ่งตีแรงมากนะ อ่า พลังคุ้มภัย อันนี้ที่ผมเลือกก็คือเวลาสัตว์เลี้ยงเราโจมตีอ่ะ มันจะไล่โล่ให้เรากัน damage สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เจ้านาย แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ต่อเนื่อง สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะ ถ้าใช้คู่กับมังกรคือโกงมากการ์ดใบนี้ อ่า การ์ดใบที่สองใบต่อไปที่ผมใช้ก็คือ ล่าสังหารนะ เมื่อเราโดนโจมตีจะเพิ่ม เอ ที เค ของเรา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทับสุด ห้า ครั้งเลยนะ ต่อเนื่อง สิบห้า รอบ อืม เพิ่มทีละ สี่จุดห้า เมื่อเราโดนโจมตีอะ สูงสุด ห้า ครั้ง เยอะมาก อ่า มาดูก่อนของการลง พี วี อี นะ อ่า พี วี อี คืออะไรก็เหมือนกับลงด่านตีบอสทั่วไปนะ ที่ทุกคนอยากทำ damage ตรงนี้ให้มันได้สูงๆใช่ไหม อ่า เนี่ย พวก damage สูงๆนะ พวกร้อยกว่าล้านอ่ะ อ่า ใช้การ์ดใบไหนบ้าง ก่อนหนึ่งนะ ใช้ใบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีอ่ะ นี่ต้องใช้ใบนี้เท่านั้น ไหนวะ อ่า ใบนี้นะ ดำเนินการโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะ แล้วก็บวกคี damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบเลยนะ อ่า ใบนี้คือตีบอสแรงมากเลยนะ สำหรับสายคีอ่ะ อืม ใครมีมังกรใช้ใบนี้ก็ได้นะ แรงมากใบนี้ใช้ได้สำหรับทุกสายเลยนะ อ่า พวกตีบอสนะ อ่า พลังในนะ ที่ผมแนะนำก็มีใบนี้ก็ได้นะ เจ็ดจรัสพิฆาต อ่า ที่ผมบอกอะเวลาบอสเลือดเยอะแล้วเราตีแรงขึ้นของเลือดบอส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม แนะนำอีกใบเหรอ อ่า การ์ดผมมันไม่ค่อยมีนะ อ่า ใบไหนวะ อันนี้ก็ใบนี้ถ้ามีก็ใช้ได้นะ ล้างพันทับเนี่ย ขนาดสร้าง damage ต่อเป้าหมายมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage สองเท่าเลยนะ และมีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage สามเท่านะ โคตรแรง อ่า อ่า ดวงจิตนะ ดวงจิตที่เขาใส่กันก็ อันนี้ ถ้า ถ้ามีอันนี้ใส่อันนี้นะ อ่า นี่อันนี้ก็โกงนะ สู้สายฟ้า ถ้าเพื่อนมีใช้อันนี้ก็ได้นะ ขโมย status เอ ที เค ต่อเนื่องและ เอ ที เค ต่อเนื่องของศัตรู อ่า เวลหนึ่งก็ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง อืม มีใบนี้ ใบนี้นะ ที่ใช้ได้ ไอ้ใบนี้ก็โกงนะ อ่า เมื่อสัตว์วิญญาณ เราโจมตีนะ มันจะบวกเกรดข้างล่างสีเหลืองๆอ่ะ สามารถใช้ท่าไม่ตายได้อีกครั้งหนึ่งไวๆนะ อืม ใบนี้ก็ใช้ได้นะ การลด status ของการต้านทานฝ่ายศัตรูลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะ ใบนี้ก็ ตีแรงขึ้นนะ อ่า มีสี่ใบนะที่ผมแนะนำ อืม ถ้าเพื่อนๆไม่มีพวกสีทองนะ อ่า อันนี้เลย เขาไถซาน หลังจากสัตว์วิญญาณปล่อย skill จะสร้าง damage อ่า ผมรู้สึกว่าเวลหนึ่งก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ศัตรูหนึ่งครั้งนะ เมื่อสัตว์วิญญาณเราโจมตี อ่า แรงนะ อ่า ต่อไปส่วนของท่านะ ที่ผมแนะนำก็คือมี ไอ้นี่นะ ล่าสังหาร มันเราจะทำให้เราตีแรงมากเวลาเราโดนบอสโจมตีนะ อ่า ส่วนมากเออ เราเวลาเราตีบอสอะถ้าเล่นสายต่อเนื่องกับ stun นะ ผมแนะนำอันนี้นะ ไร้เทียมทาน อ่า เวลาเราตีบอสอะบอสมันจะไม่โจมตีเราใช่ไหม เพราะมันติด stun อะไอ้นี่ก็ไม่ทำงานนะการ์ดใบนี้ อ่าสำหรับคนต่อเนื่องน้อยๆก็ใช้ได้นะ นี่สำหรับรีด damage เอาจริงๆนะใบนี้ไร้เทียมทาน ล่า effect buff ให้ศัตรูเมื่อเปิดสนามอัตราคีบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วก็ damage คีบวก เอ่อ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ใบนี้คือแบบสุดๆของการตีบอสแล้วนะ อืม แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นสายแบบ ปล่อย skill ไวอ่ะ เพื่อนๆเล่นใบนี้ก็ได้นะ อ่า ใบนี้ก็โหดมากเลยนะ แบบเด้งเกตเด้งเกตใช้คู่กับหมาป่านะ คือแบบเด้ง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  อ่า อ่า นี่ใช้คู่กับอันนี้ก็โกงนะ เรียกเจ็ดดารา อืม ส่วนมากเขาใช้คู่กับ อืม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ขุนสวรรค์นะ นี่ฟื้นฟูพลังงานสามสิบ แล้วก็บวกไอ้นี่ยี่อันนี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่เวลาบอสเรา เวลา เออสัตว์วิญญาณเราโจมตีนะมันเราจะเด้งเกตไวมากคือแบบอัด skill รัวๆนะ บวกกับไอ้จิตวิญญาณตัวนี้นะ ตัวนั้นผมไม่มีนะ ถ้ามีก็ใส่ด้วยก็ได้ ถ้าเล่นสายแบบ skill รัวๆ อ่า ตัวนี้นะ อ่า จะทำให้วิชาเซียน skill ติดตัวคี เพิ่มอัตราคี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห เวลาออก skill ปุ๊บแม่งคีอ่ะ คี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ อืม อ่า ต่อไปนะ มาดูของส่วน พี วี พี นะ อันนี้ อันนี้ พี วี อี นะ อ่า พี วี พี มี อ่า ใบนี้ก็ใช้ได้นะ ติดพิษโคตรแรงเลยนะ เพื่อนๆ พี วี พี ผมแนะนำนะ มี อ่า นี่ ดาราเคียงกาย โจมตีแต่ละครั้งจะเพิ่มเอฟเฟกต์พลังวิญญาณ พ- พลังสัตว์วิญญาณนะ ประมาณเวลหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งโคตรแรงเลยนะ อ่า อันนี้ พี วี พี นะ อันนี้ก็ใช้ได้นะ พี วี พี อ่ะ อืม ลดต้านเพิ่ม เพิ่ม เอ ที เค ให้เรา อันนี้ก็ใช้ได้นะ เล่นกับมังกร สร้างโล่แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ต่อเนื่องนะ อันนี้ก็เพิ่มเกรดนะที่ผมบอก อันนี้คือ อ่า ลดเกราะนะ ลดต้านทาน อืม ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ อย่างที่ผมบอกก็ เขาไถ่ซานก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆแบบเจอคนต้านเยอะๆใช้ใบนี้ก็ได้นะ อ่า ทำให้ status ต้าน เอ ที เค ต่อเนื่องของเจ้านายเพิ่ม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเวลหนึ่งผมไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะสิบบวกมั้ง อืม ถ้าไม่เพื่อนไม่มีสีพวกสีทองนะ ใช้ไอ้นี่เขาไถ่ซานกับไอ้นี่ได้นะ อ่า ถ้านะ ถ้าสำหรับ พี วี พี นะ อันนี้ก็สำคัญทองเลือด เมื่อเวลาเลือดเราต่ำกว่า สามสิบ เนี่ย ศัตรูจะตีเราเข้าไม่เยอะนะ ต่อเนื่องสามรอบของ เอช พี อ่ะ เอช พี เรายิ่งน้อยอ่ะ ยิ่งตี ตีไม่เข้า สาม turn เองนะ อ่า อันนี้ก็เมื่อเวลาเราโจม เอ้ย โดนโจมตีนะ จะฟื้นฟู เอช พี อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่รับ ผมเวลหนึ่ง ผมรู้สึกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ สามสิบหก นี่ นี่ไง เวลา เวลาศัตรูตีเราแรงนะ แล้วติดดูดวิญญาณนะ เลือดเราก็เด้งเยอะเหมือนกันนะ แบบศัตรูตีมาเรารับ damage ประมาณ สมมติรับมาหนึ่งร้อยก็อีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เพิ่ม เพิ่ม เอช พี ให้เรานะ ทำให้เราอยู่นานขึ้น อึดนานขึ้น อ่า ต่อไปก็พายุกระบี่นะ สำหรับสายหลบหลีกนะ ขนาดหลบหลีกจะบวกมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดสลบ สลบก็คือสตันนะ สองรอบ อืม หลบแล้วตี หลบ หลบแล้วตีโคตรโกงนะ ไอใบนี้ไม่โกงมาก อ่า ไอที่ใบนี้ตีบอสนะ ใบ ไอ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดสีทองนะ อันนี้ก็เล่นได้ พี วี พี นะ อันนี้ อันนี้ก็โกง เพิ่มความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง เวลหนึ่ง และ เอ ที เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขโมยนะ โคตรโกงอ่ะ เอาใบนี้เล่นเกตนะ ถ้าอยากเล่นสายแบบ skill ไวๆก็ใบนี้ ใช้คู่กับหมาป่าก็ได้ นี่ อ่า ใบไหนอีก อ่า ใบนี้นะ ใบนี้ก็โกงนะ เมื่อถูกโจมตีอาจจะสะท้อน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ให้ศัตรูแม่งโคตรโกงเลยนะ เล่นสายหลบนี่ใช้คือได้เลยนะ อ่า อืม นี่นะ น่าจะหมดแล้วล่ะ ใช้คู่กับจิตวิญญาณอะไรใช่ไหม จิตอาวุธเอ้ย จิตอาวุธสิเป็นจิตวิญญาณอะไร นี่ จิตอาวุธที่ผมแนะนำนะ สำหรับถ้าเพื่อนๆแบบสายฟรีนะ แบบเกลือเกลือนะ อ่า ใส่ตามผมเลยนะ อืม อันนี้ตีบอสนะ เพื่อนๆอย่าไปตีคนนะ นี่ก็ได้ แล้วก็ อืม อันนี้ก็ใช้ได้นะจริงๆอ่ะ ไอตัวเนี้ย อืม แต่ถ้าจิตสีส้มกับเกลือ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นตัว อ่า ตัวนี้ก็ได้ เมื่อตีคีเราจะบวก เอ ที เค ต่อ เอ้ย เอ ที เค ของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบนะ เมื่อเราตีคีเรื่อยๆมันก็ไม่หายหรอก บวก เอ ที เค ยี่สิบ นี่นะ สำหรับคนเกลือๆนะ อ่า อ่า อันนี้สำหรับคนเริ่ม เริ่มไม่ค่อยเกลือนะ ใส่แบบนี้นะ อันนี้ออกก็ได้ เริ่มไม่ค่อยเกลือนะ เริ่มมีตัวดีๆใช้ก็ แบบนี้ ตัวหอกคือแบบคีย์สำคัญในการตีบอสนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหอกคือแบบ damage หายวุบเลยนะ อันนี้คือควรมีทุก ไอ ดี นะ อ่า ไอตัวนี้ด้วย ไอตัวนี้คือถ้าเพื่อนๆมีห้ามเอา ไม่ต้องเอาออกจากทีมเลยนะ ตัวนี้คือแบบใช้ยันยาวๆเลยอะ end game เลยอะ ตัวนี้ดีมากนะ เวลาเลือดเราน้อยเราก็ตีแรง อ่า ถ้ามีตัวนี้ใช้ตัวนี้นะเพื่อนๆ อืม อ่า สำหรับคนดวงเริ่มไม่ เริ่มไอ้นี่ละ เริ่มไม่ค่อยเกลือนะ นี่ใช้แบบนี้ก็ได้ อ่า หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบเริ่มมีของฟูแล้วนะ อันนี้ใส่เป็นเลือดมังกรก็ได้นะ ไอตัวจักรพรรดิอะที่ผมไม่มีอะเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็ เอ่อ ที่สำคัญนี่ เอ ที เค ต่อเนื่อง ทำให้เราตีบอสครบหกฮิตทุกรอบนะ ตีหกรอบหกรอบ ตีหกรอบหกรอบ แล้วก็ตัวนี้มัน มัน อ่า สูงสุดหกรอบมั้ง โคตรแรงอ่ะ คอมโบกับ เอ ที เค ต่อเนื่องนะเพื่อนๆ แล้วก็ใบสุดท้ายนะที่ผมเลือกใช้นี่ อันนี้แรงนะ นี่ นี่ที่ผมใช้นะ อืม ผมใช้เซตนี้นะ ที่ผ่านมาถึง เอ่อ ร้อยยี่สิบกว่า เอ็ม นะ ใช้ใบนี้แล้วก็คู่กับ ถ้ามีฝนเลือดใช้ฝนเลือดนะ ฝนเลือดตีบอสโกงมาก อ่า เจ็ดจรัส พลังคุ้มภัย ล่าสังหาร เพื่อนๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ขี้เกียจรีก็ใช้ไอ้นี่เวลหนึ่งก็ได้นะ อืม อ่า เอา เราเอาแค่ออฟมันอะข้างล่างน่าจะไม่ ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะผมใส่เป็น เอ่อ ตีโต้นะ ฝั่งศัตรูไม่ได้ตีนะ คีย์สำคัญในการตีบอสต่อไปก็คือ เอ ที เค ต่อเนื่องนะ ต้องต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะ ถึงจะแบบแรงอ่ะ อันนี้ผมแบบไปใส่ของมั่วนะดูอะ เอ ที เค สลบ เอ ที เค สลบ เปอร์เซ็นต์ผมหายเยอะมากอ่ะ ปกติผมตีบอส สองร้อย เอ็ม บวก อันนี้ผมเอาออฟออกหายไปเยอะเลย อ่า หลักๆก็เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ต่อเนื่องนะ ไอ้มังกรนี่ก็ช่วยสำหรับตีบอสนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีมังกรก็คือแย่นะ เห็นไหม อ่า จะสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ของ เอ ที เค ตัวละคร อ่า แล้วก็บวกคีสิบหกเปอร์เซ็นต์ทับสุดห้าครั้งนะ มังกรตีห้าครั้งบวกคี บวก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  หลังๆเราจะตีบอสแบบคีทุกดอกนะ เพราะมังกรแล้วมังกรเนี่ยห้าครั้งของมันนะ อ่า ทับนะ แบบทับเลยนะ ขึ้นไปห้าสิบกว่าเลยอะ น่าจะหลักร้อยได้เลยมั้ง อืม เพื่อนๆเกลือนะ เพื่อนๆใช้ตัวนก นกไอ้นี่นะ นกเมฆก็ได้นะ อ่า นกเมฆขอเป็นออฟบวกเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ต่อเนื่องนะ อ่า สีม่วงกับสีส้มเท่านั้นนะ ที่เพื่อนๆต้องรีหา อ่า อันนี้ผมจับได้ ผมรีได้มังกรนะ โคตรดีเลย มังกรผมจะได้สองตัวละ อืม มังกรผมออฟโง่นะ อ่า นี่ ตีบอสก็มีนกเมฆกับตัวนี้แหละ ไอตัวนี้ไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้ง ใช้นกกับไอตัวนี้ดีกว่า มังกร ไอด้วงก็ได้นะ ด้วงก็ดีนะ ลดเกราะ อ่า อืม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ อืม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยคอมเมนต์มานะ แล้วก็ผมสร้างกลุ่มแล้วด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าเข้ามาในกลุ่มได้นะ อ่า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ